ตู้เชื่อมของยี่ห้อ ZARD นะครับที่ทางร้านเรานำมารีวิว วันนี้จะเป็นระบบไฟ MMA 600 นะครับและขอบอกก่อนตู้ตัวนี้จะมีความพิเศษกับตู้ทั่วไปนะครับจะเป็นรุ่นค่าสถานะปรับไฟได้ถึง 2 หน้าจอ พร้อมปุ่มปรับในการใช้งานได้ถึง 3 ปุ่มปรับนะครับช่วยให้การเชื่อมของคุณพี่ช่างง่ายดายยิ่งขึ้นกว่าเดิม อุปกรณ์ของแถมก็แถมให้แบบจัดเต็มเลยนะครับโดยไม่มียี่ห้อไหนกล้าแถมให้ถึงขนาดนี้นะครับผมเป็นชุดคืนกำไรให้เลยนะครับเริ่มจากสายเชื่อมก่อนนะครับจะเป็น 35 square มิลนะครับยาวให้ถึง 10 เมตรแถมให้คุณลูกค้าเลยนะครับตอบโจทย์การใช้งานเชื่อมขึ้นที่สูงแนวราบนะครับจะไม่ใช่สายสั้น คีมจับเราก็จะให้เป็นคีมอย่างดีนะครับไว้ใช้งานกันยาวๆเป็นหัวออกเซรามิกนะครับข้างในเป็นทองแดงแท้นะครับผม ส่วนสายดินนะครับก็จะเป็น 35 square มิลเหมือนกันนะครับยาวให้ถึง 3 เมตรมีขั้วต่อให้พร้อมเลยนะครับ มีหน้ากากเชื่อมแปรงเคาะหน้ากากถุงมือให้คู่หนึ่งนะครับพร้อมบัตรรับประกันนะครับผม ส่วนราคาสินค้าก็ไม่แพงนะครับช่วงเปิดตัว เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตู้เชื่อมกันเลยนะครับกับรุ่นนี้และวิธีใช้การใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ3ปุ่มปรับนะครับปุ่มเร่งไฟเราจะใช้อยู่2ปุ่มนี้นะครับ Current กับ Arc Force นะครับผมเป็นตัวเวลาใช้งานนะครับเราก็ปรับได้ตามกระแสไฟตามที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นคุณพี่ช่างจะใช้อยู่ที่380เราก็จะปรับไปให้ทิศทางเดียวกันนะครับผมประมาณอย่างเงี้ยฮะให้ทิศทางเดียวกัน ก็จะ ช่วยให้การเชื่อมง่ายดายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเป็นระบบจ่ายไฟ2ปุ่มนะครับผมนะฮะเดี๋ยวถ้าปรับไปสุดก็จะเป็น600นะครับผม2ปุ่มนี้นะครับ Current กับ Arc Force เป็นตัวจ่ายไฟ ส่วน Hot Start ตัวนี้ผมจะปิดอยู่นะครับผมใช่ไหมฮะตัวนี้เวลาใช้งานเราไม่ต้องเปิดนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าเอาไปเชื่อมลวด 3.2 หรือ 4 มิลนะครับก็ให้เปิดขึ้นมาในทิศทางเดียวกันนะครับผม แต่ถ้าคุณลูกค้าเชื่อมลวด 2.6 หรือ 2 มิลตัวนี้ไม่ต้องเปิดนะครับเพราะจะเป็นตัวเพิ่มกระแสไฟ 10% นะครับเวลา Hot Start นะฮะถ้าเป็นเหล็กบางอาจจะทะลุได้นะครับแต่ถ้าเชื่อมลวดใหญ่และเหล็กหนาก็เปิดให้เป็นทิศทางเดียวกันนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นขั้วต่อนะครับบวกลบตามตู้ทั่วไปเลยนะครับผม เดี๋ยวดูโดยรอบๆตัวตู้เชื่อมนะครับตัวนี้เป็นสีส้มนะครับผม สีสันสวยนะครับงานสีของเขาสาดมาเนียนเลยนะครับสมชื่อยี่ห้อ ระบบ safety ของเขานะครับผม สบายใจหายห่วงเลยนะครับนี่นะครับผมเริ่มจากระบบสำรองไฟนะครับผมจะปิดสวิตช์ให้ดูนะฮะ พอเราปิดสวิตช์ประมาณ5วินาทีเครื่องถึงหยุดทำงานนะครับป้องกันไฟช็อตไฟตกไฟกระชากและถนอมแผงวงจรนะครับผม สวิตช์เปิดปิดของเขา ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับผมเราทำมา safety ให้2ชั้นเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับผมเป็นไซส์ใหญ่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราทดสอบตู้ ZARD นะครับโดยการเชื่อมลวด4มิลนะครับแบบเต็ม max เลยนะฮะทดสอบกับสายยาว15เมตรนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายสายให้ดูนะครับผม ยาวถึงคนเชื่อมนะครับผม ลวดที่ใช้ก็จะเป็นยาวาต้านะครับ เส้นใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นลวด 4 มิลจริงๆนะครับ ไม่ใช่ 3.2 แล้วมาบอกว่า 4 มิล เดี๋ยวตอนเชื่อมเสร็จเราจะใช้เวอร์เนียร์วัดปลายก้านธูปให้ดูเลยนะครับ นะครับผม กระแสไฟแรงและคงที่มากเลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวซูมกันให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเราใช้ลวด 4 มิลป่ะนะครับผมนะฮะ ใช้เวอร์เนียร์วัดนะครับ นะครับผม 3.99 นะครับ4 มิลแล้วนะครับผมวัดจากตูดนะครับ เดี๋ยวดูรอยเชื่อมกันนะครับ นะครับผมกินเนื้อสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนราคาสินค้านะครับ ตู้เชื่อมตัวนี้นะครับ ทางร้านเราจะขายอยู่ที่ 1,990 บาท จัดส่งให้คุณลูกค้าฟรีพร้อมชำระเงินปลายทางนะครับ ถ้าสนใจสินค้าไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับ ของถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงินนะครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ